ปลาที่เราต้มเมื่อกี้เนี้ยเนาะ เราก็จะมาทำน้ำยาปักใต้กัน เอา อ่าเราก็มาผัดพริกแกงก่อนนะ เพื่อจะทำน้ำยาปักใต้นะทุกคนนะ แล้วก็ผัดพริกแกงกับ กับกะทินะ ให้มันหอมดีแล้วค่อยเติมกะทิใหม่เนาะ <coughs> หอมฟุ้งจรุงใจ ไปทั่วปัตตภี น้ำยาปักใต้ แล้วเราก็ใส่ เนื้อปลาลงไปผัดกับพริกแกงเนาะ <coughs> เจอควันไฟเข้าไปก็อายใหญ่นะทุกคนนะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นคนอื่นเขาจะบี้เนื้อปลาให้แหลกนะ แต่ถ้าเราทำเราจะไม่บี้นะ เพราะว่า เราจะได้เคี้ยวเนื้อปลาได้นะ อร่อยของเรา ชอบใครชอบมันนะ ใครชอบของเรายังไงก็ทำไปอย่างนั้นนะคะ กินไม่ได้ก็สาดทิ้งไป นะคะ กินได้ก็ซดที่เรียบค่ะ แบ่งแบ่งกันไปคนนั้นมั่งคนนี้มั่งนะคะ ใส่เกลือชมพูยี่ห้อนี้นะ เราไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์เขานะ แต่เราซื้อเขามา ใช้แล้วก็ขายใน TikTok นะ อุ้ยพูดได้ไหม ขออภัยนะ ในตอตอนะ เนี่ยเราซื้อมาใช้นะ เราก็ใส่ในเกลือในเนี้ย เกลือชมพูเกลือฮิมาลายันนะ นี่คุณดู ว่าสีของน้ำยาเป็นยังไงบ้างคะ เนื้อปลามีให้เคี้ยวนะ น้ำยาปักใต้ก็เสร็จแล้วนะคะ